ชนแม่งไปหนึ่งที เรียบร้อย เรียบร้อย บอกแล้วว่ามันไม่สามารถทำอะไร Sion อย่างฉันได้หรอกนะไอ้เหี้ยเสียงกูน่าจะไปพากหนังวะ เฮ้ย เอ้า เอ้า what the fuck เฮ้ยไหนน่ะ สวย โอเค ถือว่าเสียแค่ Ignite ก็ยังดี ถือว่าเปิดเกมมาได้สวยนะ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวออกเป็น Heartsteel บวกกับมันมีเวทประมาณ 2 ตัว ไอเซนจูนี่ก็ตีเป็นเวทก็ได้ น่าจะ มันโจมตีเป็นเวทนั่นแหละ ออกเป็นกันเวทชิ้นหนึ่งเหรอ ออกมาชิ้นหนึ่งก็ยังดี มาเอามันทีได้ไหม สวยเพื่อน ไอ้เหี้ยตายหมดเลย มันคุ้มไหวกันนี้ โอเค เสร็จปุ๊บผมก็จะขึ้นกันเวทมากันก่อนเลยนะ บอกก่อนเลยว่ามึงจะตีกูไม่ได้เลย เฮ้ยแต่ก่อไฟมันก็ลดลงมาเยอะอยู่นะ มัน แต่ตอนนี้ผมจะลัดคลิปได้ดีกว่าเดิมอีก กลางกูกลายเป็นยำตีนไก่เลย กูไปแล้วจ้า ยังไงล่ะ สับแรงไหมล่ะมึง เจ็บดิ เจ็บ กูไม่มีอันติเท่านั้นนะมึงนะ เฮ้ย ลัมเบิลอยู่ล่าง เรียบร้อย โทษที พอดีเราเห็นว่ามันไม่อยู่นะ เหี้ยเทรดมาว่ะไปละจ้าไปละจ้า มากันเยอะแยะเลยจ้า อุ้ยโดนด้วย สวย เดี๋ยวออก Heartsteel มาอีกหนึ่งชิ้นเราก็จะ damage แบบแรงโพดแล้ว โทษทีง้างเยอะไปหน่อย ไปแล้วเจอกัน อ๋อมากันเยอะแยะเลยครับ เฮีย เฮ้ยว่ะเราออไม่ครบนี่หว่าใช่ไหมขนาดนี้เรา4 ต่อ 5นะเนี่ยก็โอเคนะ เดี๋ยว รอกูแป๊บ โดนตับ เรียบร้อย วิ่งวิ่งลูกวิ่งอีกหน่อยไอ้เหี้ยมึงเสือกวิ่งเร็วอีก ไอ้เหี้ยคือเมื่อกี้เกาะแม่งไม่มีไม่นั้นนะมึงตายนี่ไงเพราะอย่างนี้เอ้าไอ้เหี้ยกูยังพั่มไม่ทันเสร็จเลยมึงโดนคลิปตีตายเนี่ยนะ นี่มึงบวกกันอีกแล้วเหรอ อุ้ย สวย เรียวตีไม่เข้าแล้ว ดันเลย เดี๋ยวค่อยกลับไปออกของ ไอ้เหี้ยโดน โอ้ยสัตว์มึงยังจะรอดได้อีกนะ ชนแม่งไปหนึ่งที เรียบร้อย เรียบร้อย บอกแล้วว่ามันไม่สามารถทำอะไร Sion อย่างฉันได้หรอกนะไอ้เหี้ยเสียงกูน่าจะไปพากหนังวะ โอเคเดี๋ยวถ้ามันมา เรียบร้อย อุ๊ย สวยเชี่ยเลือด 6,800 บอกเลยว่าอิ่มอิ่มจุกจุกผมบอกแล้วนะครับว่าการตายของ Sion อ่ะ มันไม่มีความหมายสำหรับฉัน <laughs> โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับ จุ๊บมั่ว ไปแล้ว